ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J Rider ครับ วันนี้ยามเย็นครับ มาขับรถเล่น ห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิปหลายวัน ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับช่วงนี้ แต่ว่าก็ยังเข้าไปดูคอมเมนต์เรื่อยๆนะครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ หรือใครอยากให้ทำคลิป เกี่ยวกับ Gr สองร้อย ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้เราก็จะไปขับรถเล่นกัน และนี่ผมกางกระจกรถแล้วครับ ตั้งแต่ซื้อมาผมเพิ่งกางได้ไม่กี่วันนี้เองครับ เนื่องจากรู้สึกว่าถ้าไปกับแฟนแล้วใช้ให้แฟนดูรถให้บ่อยๆแล้วจะโดนบ่น ก็เลยกางมันซะเลย จะได้ดูเอง จะได้ไม่ต้องโดนบ่น โอ้วันนี้ก็จะรถเยอะหน่อยครับช่วงเย็นๆ กางแล้วมุดง่ายไหมผมบอกเลยว่ามุดยากมากครับ เมื่อเช้าก็เกือบเกี่ยวกับกระจกรถยนต์ครับ แต่ว่ากางแล้วมันก็ดูมันมีกระจกมองหลังครับ มันอุ่นใจกว่า สาเหตุที่ผมไม่กางแต่ออกนะเนี่ยครับกางแล้วมันขวางอย่างนี้นะครับผมมุดไม่ได้ ผมสายมุด <laughs> สำหรับคนที่คิดถึง Gr สองร้อย นะครับ หรือเจ้าคันนี้ผมตั้งชื่อให้น้องบังเอิญนี่จะพยายามหาเวลาทำคลิปเพื่อให้หายคิดถึงคันนี้กันนะครับนี่ของแต่งนี่อัปเดตขึ้นมาไม่กี่อย่างครับจากคลิปแรก เดี๋ยวเราว่างๆวันไหนเดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตของแต่งแล้ว อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าอัปเดตก็ได้ครับ อาจจะเป็นแบบทำใหม่ทั้งหมดครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า ตอนแรกผมแต่งอะไรไปบ้างแล้วผมแต่งอะไรเพิ่มบ้างโอ้ยสะพานน่าขึ้นจังเลยเขาห้ามมอไซค์ขึ้นมานะ <laughs> ฉะเชิงเทราเอ้ Gr สองร้อยนี่จะบอกว่าแรงตอนต้นก็ ถือว่าใช้คำพูดที่ไม่ผิดเท่าไหร่นะครับ เพราะแนวรถสูบเดียวมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ดูมาแล้ว โอ้โห นี่ขึ้นเนินเกียร์ห้านะครับเนี่ย สับหกไปเลย โอ้ยหวาดเสียวจริงดิ <laughs> เหมือนฝนจะตกเลยครับ ผมเซตค่าโกกล้อง GoPro ไม่ค่อยเป็นนะครับ บางทีกลางแจ้งผมตั้งค่าอะไรไม่รู้ครับ แดดจ้าจนแบบมองอะไรแทบไม่เห็นเลยครับ พอตอนกลางคืนผมก็ไปกดมั่ว กดไปซั่วหมดเลยครับ มันก็เลยมองไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> แต่ก็จะพยายามศึกษาวิธีตั้งค่ากล้องให้มัน ออกมาได้ดีที่สุดแล้วครับ เอ้ย อยู่ที่สูงสูง ลมมันเย็นดีจริงๆเลย โอ้เขามากันเป็นคู่ นี่ศูนย์โตโยต้า ศูนย์โตโยต้า ไหนลองอีกสักรอบดิ โอ้ โอ้ ข้างหลัง รถยนต์จี้มาติดๆเลยครับ ขึ้นมาไม่ใช่ดี <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ผมเห็นป้ายแวบๆว่ามอไซค์ขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไร โอ้ โอ้ ยกดีกว่า ยกดีกว่า ร้อยสามสิบกว่าแล้ว โอ้ย กล่องใจผมตัดแค่ร้อยสามสิบครับ ไม่กล้าเกินนั้น ต่อให้รถมันจะไหลได้แค่ไหนก็ไม่กล้าบิดครับ ผมเป็นคนกลัวความเร็ว <laughs> แม่ว่าจะมาลองอัดดูนะเนี่ย รถดันเยอะสิ Gr สองร้อย คันนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ top speed ผมแนะนำนะครับ ให้ warm เครื่องให้อุณหภูมิแบบ สักระยะหนึ่งนะครับ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ กว่า เกือบเกือบแปดสิบอย่างเงี้ยครับ รถกำลังวิ่งดีครับช่วงนั้น เพราะแต่ความรู้สึกของผมรู้สึกว่ารถเย็นวิ่งไม่เท่ากับ ร้อนๆครับ ไม่ได้หมายถึงอุณหภูมิข้างนอกนะครับ หมายถึงอุณหภูมิเครื่องอะครับ สักอุณหภูมิ หกสิบ ถึงไม่เกิน แปดสิบ กว่า ไม่เกิน แปดสิบ นะครับ เอาง่ายๆ ไม่ ไม่น่าเกิน แปดสิบ รถกำลังวิ่งดีครับ น่าจะ วิ่งดีที่สุดแล้ว จากการใช้งานจริงของผมนะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้มาจะ แปดพัน โลแล้วนะ ปัญหาที่เจอ ปัญหาใหญ่ๆที่เขาเจอกันที่ในกลุ่มเจอกันผมยังไม่เจอนะครับ แต่ปัญหายิบย่อยอย่างอ่า ประกับอ้าอะไรงี้เราแก้เองได้ครับ หรือถ้าใครขี้เกียจก็แนะนำเข้าร้านครับ ช่างก็แก้ได้เหมือนกันไม่ต้องเข้าศูนย์ก็ได้ แต่ถ้า คุณกลัวแบบว่า ประกันขาดอะไรงี้ก็เข้าศูนย์หรือไม่ก็ร้านที่ออกมาครับ แต่รถท่อเงียบนี่มันไม่เล้าจริงๆเลย อยากได้ท่อสักใบ แต่ว่ายางก็รออยู่ <laughs> ถ้าเลือกระหว่างท่อกับยางผมเลือกยางดีกว่าครับ ผมเลือกความปลอดภัยดีกว่าครับ ถามว่าจำเป็นทั้งคู่ไหม ยางจำเป็นกว่าครับสำหรับผมนะ แต่คนอื่นผมไม่รู้ แต่ผมคิดว่ายางสำหรับผมจำเป็นกว่าท่อ ถึงท่อจะได้ความหล่อได้ความเท่ แล้วก็เสียงอาจจะเล้าขึ้นมา แต่ผมเลือกยางแน่นอนครับ ทำไมขากลับฝั่งนู้นรถเยอะจังเลย รถเยอะจังเลย อยากอัดจังผมนี่นี่ผมขับมานี่ผมหา ทางโล่งๆตรงๆเพื่อที่จะได้อัดนะเนี่ย แต่ยังไม่มีจังหวะอัดเลย บางคนอาจจะมองว่า บอกขับรถไม่เร็วแต่อยากหาทางอัด ผมก็อยากลองเขาเรียกว่า ยังไงอะ อยากพอมีก็อยากก็ก็ต้องใช้อย่างเงี้ยก็อยากใช้ <laughs> โอ้ยไม่มีทางไปแล้วเหมือนข้างหน้าฝนจะตก เราเลี้ยวกลับดีกว่า <laughs> โหอากาศเย็นอย่างนี้ฝนตกชัวร์เลยครับ ข้างหน้ามียูเทิร์นไหมเอ่ย โหกระจกสั่นมากเลยครับเนี่ย ข้อเสียของรถสูบเดียวเวลากระจกเนี่ยคือความเขาเรียก เอ่อการสั่นของรถนะครับมันจะเยอะกว่าพวกรถสองสูบอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยแบบกระจกหลังก็จะมองไม่ไม่ค่อยชัดถ้าอยากให้ชัดนะผมแนะนำนะขับมาอย่างงี้เอ้ยมีรถหลังหรือเปล่ากำคลัตช์ผ่อนคันเร่งเป็นไงครับนิ่งเป็นไง แต่พอเร่งปุ๊บสั่นเหมือนเดิมครับ <laughs> อยากดูนิ่งๆกำคลัตช์ครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นปลายแฮนด์ก็ก็เปลี่ยนได้ครับแล้วแต่คนชอบผมก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่แต่ ดูไปดูมากระจกเดิมมัน work กว่าครับ นี่ขากลับฝั่งนู้นน่าจะโล่งครับเฮ้ยยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs> วันนี้โรงงานอะไรถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ซี พี ป่ะ ใช่ป่ะใช่ ซี พี ป่ะ ผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้มาทางนี้นานแล้วด้วย รถเยอะซะเหลือเกิน เอายูเทิร์นมันอยู่ใต้สะพานครับโอ้โหเย็ดเค ยูเทิร์นไหนเลยบัดนี้เนี่ย โอ้โหแล้วข้างหน้าจะมีฝนหรือเปล่าครับโอ้โหดูท้องฟ้าแล้วไม่น่ารอดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะอยู่ไม่ไกลกันนะยูเทิร์นนะ โอ้โหเรานี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรซะจริงเลย อือหือ X-Max ขี่ผ่านสวนขี่สวนมาแบบแวบๆก็ยังหล่อ ขับเล่นชิวๆอากาศยามเย็นครับ ปลาหมึกบางเรือนมาอีกแล้วนะปลาหมึก เดี๋ยวคนดูก็ว่าหรอก <laughs> มองไม่เห็นเรือนไม้เขามองไม่เห็น นี่แสดงว่าข้างหน้ามียูเทิร์นครับถ้า กระบะคันนี้เปิดไฟเลี้ยวบิบบับบิบบับอย่างนี้ครับ โอ้พระเจ้านั่นอะไร ขับรถถอย <laughs> อ๋อยูเทิร์นอยู่ข้างหน้านี่เอง ถ้าโล่งเดี๋ยวผมซัดให้ดูสักหนึ่งรอบ เมื่อกี้ซัดมาบนสะพาน ขาลงได้อะไรร้อยสามเอ็ดยกก่อนใจไม่นิ่งพอ <laughs> สำหรับคนที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะมีคนคอยติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปให้ได้บ่อยแล้วก็ทำคลิปที่ดีๆออกมานะครับ บายพี่ใหญ่ เอาลุงย้อนสอนทำไมล่ะลุง โอ้อันตรายไม่รักชีวิตตัวเองแล้วใครจะรักชีวิตลุงเนาะ มาแล้วเกียร์สองครับ โอ้ดูข้างหลังก่อนไม่มีไปได้ครับไปโลด ไปเลยเอ้า โอ้ยอยากตัดรอบตัดแต่กลัวเครื่องพัง ไปเลย ร้อยยี่สิบสองแล้วครับเกียร์ห้านะครับร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบหกโอ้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  โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย <laughs> ไม่แนะนำให้ขับรถเร็วนะครับ ดันแข่งกับกระบะหน่อยเป็นไง <laughs> ลมแรงมันรถมันก็จะสายๆหน่อยนะ ต้องเปลี่ยนยางติดกันสะบัดกับรถนิ่งแน่นอน ยางเดิมมันผมว่า ถ้าทางแห้งอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้ดีระดับหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบถนนที่เปียกน้ำหรือว่าฝนพรำๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้ ขี่เร็วเลยนะครับยางเดิมติดรถ เพราะผมมีประสบการณ์เกือบที่จะเกิดอุบัติเหตุมาแล้วครับ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยไม่มีภาพเหตุการณ์ณตอนนั้น ทุกอย่างเบรกหมดครับ เบรกหน้าก็เบรกแล้วเบรกหลังก็เบรกแล้วแต่ว่ายางมันลื่นครับมันถลายไปเลยล้อหลังทำให้เบรกไม่อยู่แล้วมันเป็นเบรกแบบระยะประชิดครับเลยเอาไม่อยู่ แต่ก็ยังดีที่ ล้อหน้าผมไปสะกิดพี่เขาหน่อยเดียวไม่ได้ไปชนแบบจนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอะไร โอ้ยบรรยากาศ แหมถ้าขับรถทางไกลบรรยากาศอย่างนี้นะครับโอ้โหอยากขึ้นเขาค้อแล้ว <laughs> ขึ้นเขาค้อภูทับเบิกมันผาซ่อนแก้วอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหถ้าจะมันน่าดูคันนี้ผมยังไม่เคยเอาคันนี้ขึ้นเลยนะครับ ปกติแล้วจะก่อนที่ผมจะมาขับคันนี้ผมขับ Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบครับ แล้วพอโดดมาเป็นคันนี้ผมบอกเลยว่า feel โคตรต่างกันเลยครับ จังหวะออกตัวจังหวะ ไหลปลายอย่างเงี้ยครับโคตรต่างกันเลยผมพูดเลย โอ้ยรถเยอะอดบิดแบบแช่แช่เลยอะ อุ้ย ผมว่าน่าจะได้บิดอีกทีก็ตอนกลับขากลับขึ้นสะพานแล้วมั้งครับ อ่ะ ไปครับไปโอ้ยอย่าเบียดสิครับพี่ครับ โอ้ยเลนใครเลนมันเถอะครับให้มอไซค์ไปอันเดียวพอ โอ้โหเหมือนพี่เขาอยากจะซิ่งกับเรานะ โอ้ยพี่เขาเหยียบแล้วผมจะสู้พี่ได้ไงเนี่ย โอ้ยพี่เขาไปแล้วร้อยยี่สิบยังตามพี่เขาไม่ทันเลยอ่ะ โอ้ยพอยกดีกว่ายกดีกว่า โอ้ยเสียงท่อ โอ้ยเหมือนพี่เขารีบ <laughs> โอ้คือย้อนสอนกันเยอะแท้ตอนเย็นนะ ขึ้นสะพานจะไหวไหมเนาะ ไม่ใช่รถเยอะอีกเหรอบอ โอ้ยเสื้อเปิดโชว์หลังไปสิครับ สำหรับการขับมอไซค์นะครับอุปกรณ์ safety ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับหมวกกันน็อกถุงมือรองเท้าอย่างนี้ ถุงมือผมแนะนำถ้า หาซื้อใส่แบบที่มีกาดได้ก็ดีนะครับยิ่งถ้าเป็นหุ้มข้อยาวๆยิ่งดีครับรองเท้าเป็นรองเท้าหุ้มส้นอย่างเงี้ยเสื้อ ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงก็เป็นเสื้อฮูดก็ได้ครับ โอ้ ลมแรงก็จริงเสื้อเปิดมาแล้ว <laughs> อันไหนก็พี่โอ้ยต้องยกอีกแล้วเจอเก่งปาดหน้าโอ้ยเสื้อเปิด ข้างหน้านั่นอะไรรถดับเพลิง ใช่ไหมโอ้ใช่ด้วย โอ้ลมแรงจริงครับท่านผู้ชม พี่เขางงๆไอ้เหี้ยมึงบิดรถอะไรขนาดนั้นเสื้อเปิดมาแล้วดูในกระจกครับเห็นป่ะ โอ้ โชว์ความเซ็กซี่ไปอีก เฮ้ยข้างล่างมาทุ่งนาเขียวขจีสวยสวยสวยแต่ว่าผมชิดซ้ายไม่ได้อะพี่เขาชิดซ้ายอยู่ ข้างล่างนี่ก็ตรงนี้น่าจะเป็นวัดแสนสุขนะครับอยู่แถวมีนบุรีครับ ผมชอบขับรถที่สูงๆเนี่ยโอ้ลม โอ้ลมแรงมากเลย โอ้คลองแสนแสบใช่ไหมผมมาอยู่นี่ตั้งนานแล้วผมยังไม่รู้เลยมันคือคลองอะไร ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นคลองแสนแสบโอ้แบนโค้งไปครับแบนโค้งไปโอ้จะหลุดมาแล้ว <laughs> โอ้เกือบไม่รอดครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เกือบหลุดโอ้ ใจหายใจคว่ำไปหมด โอ้ใจหวิวเลย ผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนขับรถไม่ไวครับ โอ้ยเสื้อนี่ก็เปิดดีจังเลยเนาะ แต่ถ้ามีให้ขับเยอะๆก็ดีนะครับ อย่างเช่นตัวพันอะไรเงี้ย <laughs> ก็ วันนี้ก็น่าจะมาประมาณนี้แล้วครับ มาขับรถเล่นให้ทุกคนหายคิดถึงคิดถึงเห็นมีหลายคนโอ้ยนั่น นั่น Gr สองร้อยมาแล้วนี่เลี้ยวเข้าไปแล้วเห็นตูดแบบแบบ นู่นจริงด้วยโอ้โหผมจำตูดได้ตูดมันสวยมากครับรุ่นนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้มาขับรถเล่นให้หายคิดถึงกันครับเห็นหลายคนบ่นคิดถึงแล้วก็เอาใจช่วยผมอยู่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดนู่นกดนี่กดนั่นกดแม่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ